สวัสดีครับพบกับรายการก้าวกีฬา
กีฬาสร้างคน
คนย่างหมาล่าครับ
ยอด นะเป็นไง
สุดยอดสุดยอด
สองเทปที่เราถ่ายกันมาเนี่ยเรากินมาแล้วกินกับวงพี่ป๊อบ
อืม
ปองกูลวงที่ถือว่าเป็นหนึ่งในห้าของการกินจุที่สุดในไทย
ครับ
กับคุณพีทอีทแหลกกินมาแล้ว
คนเดียว
คนเดียวเราเจ็ดคนแพ้มาหมดแล้ว
แพ้มาหมดแล้วแพ้ทุกรอบแพ้ทุกรอบ
วันนี้เราเลยคัดเลือกเอาแบบว่าเพื่อนกลุ่มคนที่เรารู้สึกว่าสนิทกันมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันแต่กินไม่จุมาดีกว่าบีบไปเลยจอร์จจอร์จถ้ามาต้องไอ้เจงต้องมาด้วยนะ
อ่ะ เออ
โอ้โหคือเลือกตัวเลย
เรา อ๋อเลือกเจงเดินอยู่ตรงนี้มันร้อนเนี่ยตรงข้าวหมูยืนยิ้มอะไรเนี่ยถอดเสื้อ
อ่ะ อ่ะ
ถอดเสื้อ
เดินมาเหมือนไททันวิปริตเลย
ถึงว่าตอนแรกจะเอาไอ้จุ้ยมารีบโทรบอกเฮ้ย
ไม่เอาไม่เอาไอ้จุ้ย
ห้าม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 
ไอ้จุ้ยคัดออกเลยแล้วก็
แล้วแล้วพอไอ้จุ้ยติดโควิดเอองั้นถ่ายเลยถ่ายเลย
ไปเลยเลยเลย
โอ้ชัดเลย
เออน้าอิดอะไรก็ไม่ได้น้าอิดคือแกเหมือนไต้ซือแกแกกินมื้อเดียวแล้วกินเยอะ
เออ ไอ เอฟ ยี่สิบสี่ชั่วโมง
แก ไอเอฟ อะไรแกแดกเยอะ
โอ้ผู้หญิงสองคนนี้เอามาให้หมด
ใช่นี่
ของต้นกล้าลดน้ำหนักเลยเอามา
โอ้สบายเลยสบายเลย
เดี๋ยวก่อนก่อนเริ่มทักชุดพี่หน่อยวะ
ครับ
คือมันไม่เห็นเหมือนใครเลยวะ
เอานี่โทษโดมครีเอทีฟนะ
เออ
ก็นัดกันแล้วแดงขาว
บอกว่า บอกว่าพี่พรุ่งนี้นะคือร้านของหยางเนี่ยเขาย้ายมาเปิดสาขาใหม่คือย้ายตรงนู้นมาเปิดตรงนี้
อ่าฮะ
Grand Opening
ครับ
แล้วก็แบบมาเฉลิมฉลองให้น้องมันหน่อยเพราะว่านี่น้องรักเลยน้องหยาง
อ่า
Movie and Cut
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดี
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่
ครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับบอกว่าพี่เอาแบบชุดเหมือนมาเฉลิมฉลองกันธีม
ผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ
ขาวแดงพี่ก็สั่งตัดสูทเลยได้ยังเก็บมาหมดเลย
แล้วกระดุมสองกระดุมคู่ด้วย
กระดุมคู่
ให้เกียรติสุดๆ
นี่ไทยนี่เพิ่งมาส่งเมื่อกี้ สั่งตัดเหมือนกูมาวางศิลาฤกษ์ให้ร้านหยางย่างหมาล่ามั้ง
ทีแรกไม่มีไทยนึกว่าพาม
ไงแต่วันนี้คนดูครับปรบมืออย่างกึกก้องที่บ้านให้กับรับทราบ
สวัสดีครับ
วันนี้คัดเลือกสมาชิกชุด A นะจึงชุด A เลย
เริ่มที่พี่จ๊อบนะครับผมแล้วก็พี่ไนท์พี่เจงพี่ต้นกล้าพี่มิ้น
ครับจ๊อบ อ้าว Water Walk วันนี้ประกอบด้วยพี่ทิวนะครับอาจารย์บูธน้องโหยพี่แท็บแล้วก็เจ้าของร้านหย
ไปครับ
ยัง
าง
เย้ ครับ
น้องหยางนี่จากวง Movie and Cut ด้วยแล้วก็เป็นเจ้าของกิจการหยางย่างหมาล่าซึ่ง
ครับ
นั่นแหละ
ร้านเดิมนี่เปิดมาประมาณกี่ปีนะ
ปีกว่าแล้วพี่
ปีกว่าๆขายดีมากแล้วก็บางทีเนี่ยมันมีขายพวกมีหมาล่ามีเครื่องดื่มอะไรเนี่ยตำรวจชอบไปแวะดู
ครับ เออฮะ ใช่
อ๋อ
วันนี้ตั้งหน้าสอนอแม่ง
ก็เลย ตั้งหน้าสอนอไปเลย
เออ
คนกินไม่มีความสบายใจ
เราแวงเราแวงตลอดเวลา
สักพักรถตัดหลังไซเรนมาแล้วยังไงสมาชิกคุณมีแบบความ
ดีกรีพวกผม
ดีกรีดีกรี
ดีกรีดีกรี
ผมนำเสนอคนนี้คนแรก
เจง
พี่แข่งหมาล่าใช่ไหม
เจงนี่คือเราก่อนหน้าที่จะมาเป็นเป็นมิตรกันเนี่ยเราเป็นศัตรูกันมาก่อนนะ
เอา
อ๋อ ผมรู้ แล้วไอ้เจงมันจะคว้าสนับมือมา
ไอ้เจงมันจะเอาสนับมือต่อยกูตอนนั้นน่ะที่โอซโน่ไอ้เราก็กลัวให้ลุกมันได้เว้ยมันเอาพกสนับมือมันมาด้วยเหรอวะ
จับอะไรไม่ได้เลย
เรื่องนั้นมันเป็นยังไงโอ้ยเรื่องนั้นอยากจะต่อสายให้หลุยเป็นคนเล่า
ไอ้หลุยไอ้หลุยรู้ทุกอย่าง
ใช่ ไอ้หลุยเล่าแล้วแบบจะไม่ใส่ไฟใส่ไข่เลยแต่ไอ้เจงนี่ผิดเต็มๆอยู่แล้ว
เพราะตอนนี้เราเป็นมิตรกันแล้ว
ผมขอโทษไง
แต่วันนี้เราแข่งกินเผ็ด
มันก็จะเผ็ดไหมก็ไม่ทีเดียวเพราะว่าร้านอย่างย่างหม่าล่าเนี่ยเขาปรุงซอสหม่าล่าด้วยตัวเองมันก็จะเผ็ดแบบกลาง
ๆอ๋อมันก็คือแบบ homemade
กลางของเขาเนี่ยก็คือเผ็ดของเราแล้ว
เก่งนะพูดจริงๆนะก้านพริกก็กินไม่ไหวแล้ว
เหรอ
ซอสพริก เค เอฟ ซี ที่เผ็ดไหม
น้ำตาล แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ผมเผ็ด
ลุกมึงไม่น่าพกสนับมือ
ไอพี่เจงนี่เหมือนเหมือนตัวให้พี่ดีใจนี่ผมส่งพี่จ๊อบ
พี่จ๊อบนี่คือผมเห็นหลายรายการแล้วนะ
เต็มถ้าความเผ็ดเต็มสิบอะระดับเก้าเขาก็กินได้สบาย
ว้าว
หลักสองร้อยไม้อะ
สบายเลย
มึงคุยกันสองคนจ้าแจ้จ้ามึงไม่ถามกูสักคำมันใช่ไหมมันเรื่องจริง
มันมันเอานะ
แล้วเธอคนนี้อะเธอคนนี้อะ
นี่อย่าดูถูกนะ น้องไนท์ยอดนักชิมอันนี้คือฉายาเขา
เจอหยางยอดนัก อดีต
อดีตก็ไม่มี
เห็นหน้าหมวยๆอย่างนี้
ไนท์ยอดนักชิม
ใช่นี่คนใต้ของแท้กินเผ็ดระดับแกงใต้สบายมาก
อ๋อพวกแกงเหลืองผัดลูกตออะไรอย่างนี้ได้หมด
สบายหมดสบายหมด
เลยสบายแฮ
ตัวละครลับใช่เนี่ยก็จะมีเก่งอยู่สองคนนั่นแหละนอกนั้นก็ระดับเก่งอีกสี่คน
จ็อบไนท์
ใช่
จ็อบไนท์เพราะช่วงนี้จอร์จคุมอาหารนี่
ใช่แล้วผมก็ไม่ค่อยกินเผ็ดกินแล้วท้องเสีย
อ่าวันนั้นที่ถ่ายตั้งวงกันไปเรื่อยๆเลยนะ
ไอ้เก่งมึงไม่เอาสนับมือมาเนี่ย
กลัวแล้วกลัวแล้ว เริ่มเลยดีกว่า
มามามา
กติกาการแข่งขัน การแข่งขันแบ่งออกเป็น สอง รอบ รอบละ สิบห้า นาที โดยรอบแรกเป็นการแข่งขันแบบ ห้าต่อ ห้า ตัวสำรองทีมละ หนึ่ง คน ซึ่งแต่ละทีมสามารถเปลี่ยนตัวสำรองเข้าแข่งขันได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น
ซึ่งเราจะแข่งกัน สิบห้า นาทีครึ่งแรกแน่นอนว่ากติกาเพิ่มเติมก็คือ ถ้าได้ยินเสียงนี้ก็คือจะมีซองปริศนาวัดดวงเข้าไปให้ทุกคน
อ๋อก็จะอาจจะเป็นภารกิจพิเศษ
ใช่
ต้องกินไม้นี้เท่านั้นต้องกินอย่างนั้นต้องกินอย่างนี้โอเคครับ
ก็ขอเริ่มเลยที่อันแรกเลยแล้วกันนะครับ
อ้าวโดนเลยเหรอ
อ้าว
ใครเดินทางมาตรงเวลามากที่สุดถือว่ามีวินัยทีมงานขอมอบเฉาก๊วยเย็นๆหนึ่งรางวัล
ใครตรงเวลาสุดแล้ว
นั่นคือใครครับ
คนคนนั้นคือ
พี่คิดว่าทีมพี่ใครจะเป็นคนตรงที่สุด
เป๊ะเลยเหรอ
ว่าตรงกัน
ว่ายมิ้นแต่ที่มาก่อนผมนะ
ไม่นับ ถือว่าไม่ตรงเวลา
A few moments later.
ลงเลยลงเลยด่วนเลยด่วนเลยด่วนมา
นี่ครับน้องมิ้นรับทราบ
กี่โมงแล้วพี่
มาเร็วตรงเวลาเขาเรียกว่าตรงเวลา
บ่ายครึ่งแปดนาที
ไม่นี่รถรถมาจอดแปดนาทีแล้ว
เออไม่ถือว่าเลท
ไม่เลทไม่เลทไม่เลท
ไว้ตรงนู้นดีกว่าเป็นท่านประธานครับ
อะไรวะเนี่ย
อินเตอร์เหมือนกันนะเหมือนเด็กแบบเด็กอินเตอร์
บีมิกไงวงบีมิก บีมิกบีมิก
ที่มินนะครับ
เฉาก๊วย
เราเลยมีเฉาก๊วยมอบให้เป็นรางวัลก่อนออเดิร์ฟออเดิร์ฟหนึ่งถ้วยต้องทานให้หมดก่อนครับ
อันนี้มันตัดกำลัง
อ๋อต้องกินให้หมดด้วย
เอาแล้วโอเคแล้วมิ้นโอเคแล้ว การแข่งขันกินหมาล่าในกาวกีฬาสาขาใหม่อุ่นใจใกล้สอนอ เริ่มครับ
อันนี้คือเรานับเป็นไม้ใช่ไหมพี่
นับเป็นไม้นับเป็นไม้นับเป็นไม้
นับเป็นไม้
คุณสะดวกยืนคุณสะดวกนั่งได้เลยนะและฝั่งผมนี่จานบูธเฟี้ยวอยู่แล้ว
อันนี้
จานเป็นไม้
อันนี้อันนี้ขอแจ้งก่อนครับว่าหม่าล่าทุกวันเนี่ยความเผ็ดตอนนี้คือแบบ standard ถ้าน้อยถือว่าน้อยมากถ้าใครอยากได้ความเผ็ดเพิ่มหรืออะไรก็มาหยิบผงหม่าล่าด้านหน้าได้
โอ้ยจานบูธทำได้ดีมากนะครับไปแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ
หยุดครับ
เฮ้ยกระดิ่งอะ
พี่ทิวครับเชิญครับ
เอาเร็วจัง
รู้รู้รู้ว่าโดนก็ต้องอยากกินเผ็ดอ่ะ
อยากกินเผ็ด
ใครโรยผงหม่าล่าเพิ่มแสดงว่าไม่เผ็ดพอมารับมาม่าเกาหลีสูตรเข้มข้น
โอ้ยจานบูธทำได้ดีมากนะครับ
เพิ่งกินเห็ดไปชิ้นเดียวเองยังไม่เผ็ดเนี่ย
อันนี้ช่วยกันทานได้นะ
โอเค
โอ้ยดูดี
เฮ้ย
รามยอนรามยอน
เนื้ออร่อยมากเลยผมชอบ
เนื้อเนื้อเป็นไงพี่จ๊อบ
อร่อยมากเลย
นุ่มไหม
นุ่มมันมีติดมันด้วย
เนื้อทางนี้หมดพอดีเลยเอาทางนี้
มาแล้วมาแล้ว
กระดิ่งมาอีกแล้ว
ไอโดมซองมึงหนามากนะวันนี้
ชมเนื้ออร่อยมาก
เดี๋ยวนะอันนี้จดทะเบียนบริษัทปะเนี่ย
สรรพากรปะเนี่ย
ใครชมว่าหม่าล่าอร่อยเป็นคนแรกถือว่าให้เกียรติร้านรับไม้โบนัสไปอีกห้าไม้
โอ้ หมายถึงว่าไม่นับก็เลยต้องเอาออก
อันนี้คือ
อ๋อเป็นเรื่องดีนี่หว่า
ฟรีไปเลยแบบไม่ต้องทานได้เพิ่มห้าไม้
เอา เอา หายแล้ว
เป็นเรื่องดีนี่หว่า
ใช่
เจ้าของร้านมันก็ไม่อยากชมร้านตัวเองอะดิ
speed กำลังดีคือกินไม่เร็วไปกินไม่ช้าไปก็คืออย่างนี้กินได้เรื่อยๆห้าชั่วโมงก็กินได้
โอ้ยนี่ไงโอ้ยนี่จำ step พีทอีแลกมา
คือ
เอาจอร์จเปลี่ยนตัวนะ
เปลี่ยนกับพี่จอร์จ
โอเคเปลี่ยนอ๋อบูธยังไม่แผ่วนะครับโยกลับมาอยู่ในลีกของตัวเอง
สุดยอดมาก
หนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับหนึ่งนาทีสุดท้าย
เฮ้ยมิ้นมิ้นท่อคู่อ่ะอ๋อมีผักมีมีผักมีเนื้อ
สองมือ
สองมือ
เดี๋ยวจานบูธดูดีๆ
เอาแล้ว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 
อ้าวใครถือสองไม้แน่นอน
ใครทานหม่าล่าครั้งละสองไม้ขึ้นไปแสดงว่าหิวแล้วเป็นไฟไปทานเพิ่มจุกๆหนึ่งจานโอ้โห ไอ้นี่มันถืออย่างนี้เลยมันถืออย่างนี้เลย
หมดเวลาครับ โอเคครับหยุดครับหยุดครับหยุดครับ ต่อไปจะเข้าสู่มินิเกมครับ ให้พักดื่มน้ำกันสักหน่อย
กติกามินิเกมน้ำปริศนา แต่ละทีมจะต้องดื่มน้ำปริศนาทั้งหมด สาม ขวด จากนั้นต้องทายว่าแต่ละขวดมีส่วนผสมอะไรบ้าง รวม สาม โจทย์ ทีมไหนทายส่วนผสมได้จำนวนมากกว่า ถือเป็นผู้ชนะ
ให้ชิมจนกว่าจะแน่ใจแล้วก็สามารถยกมือตอบได้
ทุเรียนนะมีทุเรียนนะคุณสุดนะ
มะนาวสับปะรด passion fruit
เอาก๊อปเลย
มะนาว passion fruit
สับปะรดสับปะรดมีแน่นอนสับปะรดมีแน่นอน
ไม่มีซ่าจากอะไรวะสงสงสัยอาจจะเป็นเสีย
ฝรั่งสับปะรดมะนาวองุ่นยืนยัน
ฝรั่งสับปะรดมะนาวองุ่นทีมพี่บ้านโอเค
ฝรั่งสับปะรดมะนาวนิดเดียวน้ำเปล่า
ฝรั่งสับปะรดมะนาวน้ำเปล่าเฉลยก่อนอย่างแรกว่ามีทั้งหมดสามส่วนผสมครับอย่างแรกคือ
เอาน้ำเปล่าม
ะนาวชัวร์
สับปะรดครับ
เรามีไหม
นี่ดิ
อันนี้ถูกทั้งคู่
โอเคได้ไปคนละหนึ่งแต้มอย่างที่สองมะนาวครับผมส่วนผสมสุดท้ายก็คือน้ำผึ้งนะครับผม
โอ้ยหอมไอหอมมันนั้น
ไม่เห็นมีเลย
เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าได้กันไปคนละสองแต้ม
โอ้จอร์ดนี่ไงนี่ลิ้นประสิทธิภาพอ่อนหัดพอๆกัน
โอ้โห
ดีนะดีนะกูเล่นก่อน
จริง
เราจะใบ้เพิ่มนิดนึงว่าในขวดนี้มีทั้งหมดสี่ส่วนผสมด้วยกัน
สี่ส่วนผสม
เริ่มชิมได้เลยครับรสชาติเป็นไงครับ
แวบแรกเปรี้ยว
ถ้าผลไม้เปรี้ยวก็เยอะอยู่
พวกมึงพลาดแล้ว
ทำไม
ทิงเจอฟินกระบูนมีแค่นี้แหละ
กูคิดว่าสี่นะ
สี่นะเอาแล้ว
เดี๋ยวให้ทางพี่ๆรับทราบตอบก่อนบ้าง
อันแรกองุ่น
องุ่น
อันที่สอง
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่อันที่สามแอปเปิ้ลอันที่สี่แครอท
มาทางฝั่ง Water Walk ครับ
แอปเปิ้ลองุ่นมะเขือเทศสตรอเบอรี่ครับ
โอเคเฉลยนะครับส่วนผสมแรกองุ่นครับ
ทราบ
ส่วนผสมที่สองสตรอเบอรี่ครับผมส่วนผสมที่สามแอปเปิ้ลครับ
เรามีไหมโอเค
และส่วนผสมสุดท้ายก็คือโซดานั่นเองครับผมหลักๆคือผลไม้ไงถือว่าทั้งสองทีมก็ได้คนละสามเป็นห้าต่อห้าตอนนี้
โอเค
รอบสุดท้ายครับผม
อุ้ยสีเดิมเลย
คำใบ้คำใบ้อันนี้มีส่วนผสมทั้งหมดห้าอย่างครับ
ห้าอย่าง
บางส่วนผสมทานไปแล้วก่อนหน้านี้
ทานทานไปแล้วไส้กรอกเห็ดเนื้อ
โอ้ยพวกนั้นมันไม่เอาผสม
มาล่า
น้ำทะเล
ใส่น้ำทะเลด้วย
มีเบียร์ด้วย
สาม
แต่อร่อยอยู่นะ
สอง
มันมีอะไรเปื่อนๆตอนจบ
หมดเวลาครับวางแก้วครับวางแก้ว
สบายเลยสบายเลยพี่แท็บกับคิวพร้อมเลย
กลับมาที่ Water Walk ทายก่อนบ้าง
ฝรั่งมะนาวแอปเปิ้ล
เซลลี่เซลลี่
เออ
ผักรวมเบียร์
เบียร์
อ่า
เชิญครับ
ฝั่งเราฝั่งเราฝั่งเรา
มะเขือเทศฮะฝรั่งแอปเปิ้ลมะนาวเก๊กฮวย
เฮ้ยเฉลยนะครับ
ครับ
ส่วนผสมในขวดนี้อย่างแรกคือฝรั่งครับ
มีไหม
ฝรั่งชัดมากมีมี
โอเค
ฝรั่งชัดมากฝรั่ง
มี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 ส่วนผสมที่สอง มะนาวครับ
เอาไหม
ส่วนผสมที่สามมะเขือเทศครับ
เฮ้ย ผักผักผัก
ผักอันนี้คือลงเป็นแบบผักใบเขียวอะไรเงี้ยไม่ได้
โอเค
ต่อไปส่วนผสมที่สี่องุ่นครับผม
เรามีไหม
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
และส่วนผสมสุดท้ายใน
เรามีเก๊กฮวยอยู่
ในขวดนี้คือ
เบียร์
เก๊กฮวยนะครับ
เฮ้ย
ของจริงว่ะ
เฮ้ย
จริงว่ะ
ของคอกันมีได้ยินเจงได้อะไรบอกว่ามันมีตูดตูดของเก๊กฮวยใช่ไหม
โอ้เจ๋งว่ะ
โอ้โห
พี่พี่รับทราบทายไปถูกทั้งหมดเก้าส่วนผสมด้วยกันนะครับ
โอ้โห
ส่วนทีม Water Walk เจ็ดส่วนผสมนะครับ เพราะฉะนั้น ทีมที่ชนะคือทีมของพี่ๆรับทราบ
อะไรวะเนี่ย
ซึ่งรางวัลของทีมที่ชนะได้ไม้เพิ่มสิบไม้ด้วยกันครับ
เราได้มาสิบห้าไม้
ในรอบแรกทีมพี่ๆรับทราบทำไปทั้งหมดเจ็ดสิบแปดไม้
อันนี้รวมแล้วใช่ไหม
แต่พอรวมกับเกมเมื่อกี้เป็นแปดสิบแปดไม้ครับผม
โอ้
จะร้อยจะร้อย
ส่วนทีม Water Walk ทำไปทั้งหมดเก้าสิบสองไม้ครับ
ไม่ต้องบวกด้วยเฮ้ยแต่ห่างกันแค่สี่
เฮ้ยนี่ถ้าทายส่วนผสมถูกนะขาดเลย
โอเค
แค่สี่
สำหรับกติกาในรอบที่สองนะครับเป็นครึ่งหลังครึ่งหลังเนี่ยจะมีเปลี่ยนกติกานิดนึง
กติกาการแข่งขันในรอบที่สองเป็นการแข่งขันแบบสองต่อสองโดยทุกๆสามนาทีแต่ละทีมจะต้องสลับตัวผู้แข่งขันพร้อมทั้งเพิ่มระดับความเผ็ดของหม่าล่าเมื่อครบสิบห้านาทีทีมไหนทานหม่าล่าได้เยอะกว่าถือเป็นผู้ชนะ
น่าสนใจ
โอเค
แปลว่าสองคนแรกเผ็ดน้อยสุด
สองคนแรกเผ็ดน้อยสุด
ดิฉันเองลุก
โอเค
ไม่สั่งจริงจังกว่าตอนสั่งงาน
คือผมเนี่ยด้วยความที่ผมกินเผ็ดไม่ได้ใครๆก็รู้ผมลงก่อน
ผมด้วย
ถือว่าเยี่ยมมาก และเผ็ดกลาง
พูดอย่าง
โอ้น่าสนใจ
แกงแกงใต้
แกงใต้คนใต้นี่
ได้แต่เผ็ด
ผมเผ็ดน้อยผมปริมาณได้
โอเค
โอเค
โอเคโอเค
เป้าหมายหลัก
คุยคุย
แต่ว่าเราจะเล็งไว้ในสองเฟสแรกโอเคนะเฟสสามกินชิวๆได้
รับทราบวางแผนรับทราบเป็นระดับความเผ็ดอยู่แล้วครับผมกับพี่เจงเผ็ดน้อยสุดต้นกล้ากับพี่มิ้นเผ็ดขึ้นมาได้นิดนึงแล้วก็พี่จ๊อกกับพี่ไนท์นี่คือลิ้นคนใต้
อ่า
ได้อยู่แล้ว
โอเค
ไล่ stage ไปเลย
ถ้าได้ยินเสียงนี้ คือเปลี่ยนตัวนะครับ
ครับ
โอเคครับ
ก่อนอื่นนะครับนี่คือสน.คลองตันส่งรูปสนับมือที่จับได้จากนายเจง อันนี้เป็นรูปจริงนะฮะ
เตรียมพ็อปมาซะด้วย
ที่รถตำรวจมาจอดเมื่อกี้ถามว่าเอ้ยมีชื่อนายเจงอยู่หรือเปล่า
ครึ่งหลังนะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
เฮ็ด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 
แม่งส่งไปจากคู่เลย
เฮ้ยฝั่งนู้นปูอัดฝั่งนู้นเขาปูอัดว่ะ
หักมาให้เลยเผ็ดว่ะ
เป็นไง นี่คือสเต็ปพีทอินแหลกโอ้แล้วโยกดไปสี่โยกดไปสี่
เออกูว่ามันต้องกระแทกว่ะ
ไอ้เหี้ย
หนึ่งนาทีสุดท้ายสำหรับรอบนี้ครับหนึ่งนาทีสุดท้าย
ได้เป็นฝ่ายนะ
โอ้โหใช้วิธียัดไปในปากก่อน
สิบวิสุดท้ายครับสิบ หก
เคี่ยวแล้วเป็นเคี่ยวแล้ว
สาม สอง
โอ้
หนึ่งโอเคหมดเวลา
มาไปเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้มาไปเนี่ย
อันนี้ความเผ็ดจะเพิ่มขึ้นอีกระดับแล้วถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ไป
ไป
นี่นี่
นี่ก็ตัวแกร่ง
นี่เอามาแล้วไททันวิปริต
โอ้โห จริง
ตอนนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้แย่ไม่ได้น้อยนะเพราะว่ามึงนั่นน่ะช้าสุดเลย
โอ้ยนี่ไม่ติดว่าเป็นเรื่องกดนะพี่เจ้าลงไปกินแล้ว
ไอ้ตาเมื่อกี้ไม่เห็นเมื่อกี้ไอ้กินเยอะกว่าเขาเท่าไหร่
โอ้โหเฮียชิ้นนิดเดียวแอคใหญ่จังเลย
แก้มลิง
แก้มลิงเลย ไอ้อันนี้ยังเหลือนะครับเนี่ย
เอ๊ะ
ไม่ได้ไม่ได้
มันจะไป คิว ซี บอกเขาทำไมเรา
เอาแค่นี้เอาแค่นี้กำลังดี
หมดเวลาครับ โอเค คู่ที่สองถือว่าสูสีนะครับ
โอ้ย
ถือว่าสูสีคู่ที่สอง
ไม่แย่เลยไม่แย่เลย
เข้าสู่ครึ่งหลังในคู่ที่สาม
เออ หิว หิว พอละ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับผม
ไม่หิว
พี่แทบเขาให้กินเขาไม่ให้น้ำ
อะไรละ
อ๋อนี่ลูดไม้ออกแล้วลูดเข้าผงอีก ค่อยมากินวันหลังแบบนี้
สิบ หนึ่ง หมดเวลา
ให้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 โอ้โห
สูสีนะเอาไปดูเนี่ย
โอเคครับสามนาทีสุดท้ายเนี่ยเราอนุญาตให้ทุกคนช่วยกันได้เลย
ช่วยกัน
ช่วยกัน
ผมผมผมต่อให้เขาได้ไหม
ได้เลยครับ
ทีมผมขอเหลือแค่นาทีเดียวพอ
เพราะอะไร
อิ่มแล้ว
เนื้ออร่อยจริงๆเพิ่งได้กิน
เนื้อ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 อร่อย
ผมยังไม่ถึงครึ่งกระเพาะเลยตอนนี้มันอยู่ที่ speed ว่าต้องอย่าหยุดหยุดแล้วมันจะอิ่ม
เฮ้ยเอาอีกแล้วตัวจริงอีกแล้วตัวจริงอีกแล้วตัวจริงอีกแล้ว
ของรักของข้า
สาม
ไม่ห่วงภาพเลยใดทั้ง
สอง หนึ่งหมดเวลาครับ
กูยอมพวกมึงแล้วเราไปแค่เพื่อนเกินเหมือนเดิมก็ได้
เดี๋ยวระหว่างที่ให้ทีมงานนับไม้ให้พูดคุยฝากร้านอะไรอย่างนี้
ฝากเลย มาที่ไหนมาตรงนี้พัฒนาการอะไรนะ อ๋อ อ๋อเปิดกี่โมงเขาเปิดกี่โมง โอเค โอเคโอเคโอเคก็คงได้อ๋อก็คงได้ข้อมูลกันไปพอสมควรนะครับครับผม
A few moments later.
โอ้โห
กูอยากจะให้กล้องทุกตัว
เอาไหน
จะเมื่อกี้เลย
มาเลยจะให้พูดอะไร
จบแล้ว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 
โอ้ยเมื่อกี้ก็ถามจัง
จบแล้วนับไม้นับไม้
โอเคครับเดี๋ยวเรามาสรุปผู้ชนะกันดีกว่า
ครับ
ขอเริ่มที่ทีม Water Walk ก่อน
เฮ้ยทำไมเริ่มเราก่อนนะ เริ่มก่อนเราแพ้สิ
ทีม Water Walk ทานหม่าล่าไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าไม้ครับ
โอ้โห ก็คือได้เพิ่มมาห้าสิบโอ้ยเกิน
และสำหรับทีมพี่ๆรับทราบนะครับทานหม่าล่าไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบแปดไม้ครับ
ไม้เดียว ในปากก็สิบไม้แล้วเมื่อกี้
กูยัดขนาดนั้นกูยังแพ้อีก
จริงตามตามจำนวนจริง
จริงปะเนี่ย
อันเดียว
โอ้โห อันเดียวอ่ะอันนี้อันนี้ไม่ได้แบบเลขไม่ได้เมคถูกป่ะ
ไม่ได้เมคครับ
ชัวร์นะ
ตรงๆเลย
ไม้เดียวว่ะ
ก็คือเอาเอาตรงๆรับทราบเนี่ยน่าจะได้ร้อยยี่สิบก่อนห้าวิสุดท้าย
เราโชคดีได้พวกมินิเกมด้วย
เออได้
ไม่รู้ยังไงนะแพ้ชนะเรื่องเล็กอยู่แล้วนะคือแม่งวันนี้สนุกมากเลยนะ
Water Walk นี่คือชนะเป็นแมตช์แรกนะครับ
โอ้โหเป็นเกียรติ
นี่ไงบอกแล้วอย่าไปเตะพรีเมียร์ลีกมึงลงมาเตะแชมเปี้ยนชิพก่อน เอาคนที่กินพอๆกันมาแข่งกัน
พี่คิดว่าอันนี้ที่ดิวมาเนี่ยคือพี่คิดว่านี่คือคนที่กินพอๆกันเหรอ
พอกัน
เอาคนที่ไม่กินเผ็ดมาสองคน เอาคนลดน้ำหนักมาคนนึง เอา
เอาผู้หญิงมาสองคน
สองคน อันนี้คือหลีกเดียวกัน
ลีกเดียวกัน
โอ้โห
และชนะแค่ไม้เดียวด้วย
ชนะไม้เดียวด้วย ขนาดนี้คือชุดผู้เล่นที่ไม่ได้แข็งแรงสุดของรับทราบพี่ยังชนะได้ไม้เดียว นะครับวันนี้ร้านใหม่ของหยางย่างหมาล่านะพวกเราจะกลับมาอีก
ครับ
แต่ลูกค้าที่ดูอยู่ตรงนี้
ครับ
ไม่ต้องมานะ
ทำไมทำไม
ร้านเขายังไม่เสร็จดี
อ๋อโอเคโอเค
เสร็จวันไหนเอาดิเคลียร์
ใกล้ครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับเปิดละออนก็เปิดละแก๊ปโรบินฮูดไลน์แมนทุกอย่างครับ
ผ่านไปผ่านมาซื้อกลับบ้านได้เลยไหม
ได้เสมอได้เสมอ
แล้วถ้าคุณตำรวจเขาดูอยู่คุณตำรวจเขาดูอยู่
สวัสดีครับคุณตำรวจฝากเนื้อฝากตัวครับสวัสดีครับไม่มี
ฝากสั่งไปที่สอนอ
สวัสดีครับสอนอคลองตันครับ
และอย่างย่างของแท้
ต้องอย่างไม่ย่างครับ
สุดยอดนะ
อย่างต้องเดินไปเดินมา แล้ววันนี้ต้องขอบคุณรับทราบนะครับขอบคุณพี่เจมส์พี่จอร์จน้องไนท์นะ พี่จ๊อบนะและมิ้นด้วยสนุกสนานมากนี่คือพันธมิตรที่ยอดเยี่ยมของพวกเราเสมอมานะครับขอบคุณคนดูด้วยนะขอบคุณมากที่ทุกคนดู Soloist Channel แล้วจะชวนอะไรมาให้ทำแบบนี้กันอีกสนุกสนุกคำคมสุดๆจากทิวในย่านพัฒนาการวันนี้
หมาล่าหอมหวานแถวพานธนกัตหนุ่มสาววิ่งมาซัดดูชัดๆที่กากีฬาครับ รอดไปอีกเกม
มึงมึงจำพี่ป๊อปพูดครับเมื่อเทียบเทียบได้ป่ะ
คำคมมีอะไรหมุนวนไปวนมา